สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องพลังงานในพลังงานจลน์กันนะครับ เราจะมาทำแบบฝึกหัดหนึ่งข้อนะครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เอาครับ ข้อหนึ่งครับ เมื่อเพิ่มความร้อนให้แก่ระบบ หกพัน จูลนะครับ หกพัน จูล พร้อมทำงานให้ระบบ สองพัน จูลนะครับ พลังงานในระบบเปลี่ยนไปเท่าใดนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าโจทย์ให้อะไรเราบ้าง เมื่อเพิ่มความร้อนนะครับ เพิ่มความร้อน หกพัน จูลก็คือ เดลต้า Q นะครับผม พร้อมทำงานให้ระบบ สองพัน จูลก็คือ เดลต้า W ครับ แต่มันทำงานให้ระบบ ทำงานให้ระบบ มันต้องเป็นติดลบครับ เขาถามหา เดลต้า U ครับ มาดูสูตรผมกันนะครับ สูตรก็คือ เดลต้า Q เท่ากับ เดลต้า U บวกกับ เดลต้า W เขาหาหาร เดลต้า U ครับ เรามาเปลี่ยนสูตรให้เป็นของหาร เดลต้า U นะครับ กลายเป็น เดลต้า U เท่ากับ เดลต้า Q ลบ เดลต้า W ครับ เรามาแทนค่ากันนะครับ
ไม่ซูมนะ ไม่ซูม ไม่ซูม
แทนค่ากัน เดลต้า U กำลังจะหานะครับ เดลต้า Q คือ หกพัน หกพัน ลบ เดลต้า W ของเราคือ สองพัน ครับ แต่ติดลบครับ เราก็เขียนลบลงไป ต่อไปจะได้ หกพัน หกพัน ครับ ลบลบเป็นบวก สองพัน ครับ ดังนั้นครับผม เดลต้า U ของเราจะมีค่าเป็น แปดพัน จูลครับ คำตอบข้อนี้คือ แปดพัน จูลนะครับผม ขอบคุณครับผม กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กดไลค์ไปเยอะๆ ผมขอร้อยไลค์ หนึ่งร้อยไลค์ เกรดสี่ของผม ขอบคุณครับ